เอาละสวัสดีครับ ตอนนี้กับช่องเสาหลักคางุระแดนซ์อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนั่นเอง ก็ตอนนี้ก็อยู่ใน 1.16 อ่ะนะ ชื่อแมปชื่อว่าอะไรดี เอาเป็นมั่วๆไปก่อน แล้วก็ โอเค ไม่ต้อง แล้วก็ไป โอเค แล้วก็จะเข้าเกมมา จะเข้าเกม เข้าเกม นั่นแหละ รอโหลดก่อน มันจะมีหน้าโหลดเข้าเกมอยู่ เหมือนกำลังเข้าอ่ะ ทุกคน เข้าช้ามาก โอเค กำลังมานะ ก็เปิดหน้าอีกแล้วนะ ตอนนี้มันอาจจะบัง อู้ เรามาเกิดในกลางแม่ แถวแถวภูเขาเลยเหรอทุกคน โอเค ก็ตอนนี้ก็ต้องเอาตรงนี้ไว้มุมอื่นก่อน ไว้ตรงกลางเลย ไว้ตรงกลางเลย ปุ๊บ โอ้ย เราจะตัดด้านบนลงด้านล่าง หาจุดดีๆก่อน ปุ๊บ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  ไง อย่างที่ตัด ใช้ไม้ขุดไม้ โอ้ my god เปลี่ยนไปละ ไปไปไป ปุ๊บ ปุ๊บ ได้ไม้มาห้าอัน ทุกคน หกอันนะ หกอัน หกอัน แล้วเราก็เอามาครับ ได้ไม้ตรงนี้มา แล้วเราก็ทำโต๊ะครับ ปุ๊บ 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 ได้กล่องคราฟมา อุ้ย เจ็บ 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 เดี๋ยวทุกคน เจ็บ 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 นี่เราก็ได้กล่องคราฟมาแล้วก็ เอ้ย คราฟของกัน ขั้นแรก แล้วก็ขาดอันนี้ไม่ได้เลย แบบนี้แล้วก็ ขั้นแรกแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือขวานและก็ที่ขุดแล้วก็คราฟไอ้ตรงนี้อีก ปุ๊บ แล้วก็คราฟดาบ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ของมาแล้ว เสียงผมอาจจะหงอยๆนิดนึงนะ วันนี้เกิดห้องมันเงียบ เฮ้ยเฮ้ย ปุ่ม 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 ไปไปไป โอ้โหโอ้โห วิ่งไปตัดไม้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค ได้ไม้มาสองอันแล้ว แล้วก็ ตัดอีกตัดตัดตัด โอเค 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 ที่ texture เปลี่ยนไปคือผมใช้ Faithful นะทุกคน มันเลยแปลกๆ ต้นไม้นี่ก็ใหญ่เกิน ก็ตัดอีกสองอันพอ โหไม้นี่ใหญ่มากเลยนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตัดจนขวานแทบจะพังแล้วเนี่ย ปุ๊บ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  ได้มา 48 อันนะครับท่านผู้ชม เราก็จะมาคะ โอ้ my god นั่นมันดาว ฟุบ อยากไฟด้วยเปล่า เฮ้ย ดาวไม่ทำอะไร เก็บไอ้ต้นยูคาลิปตัสมาก่อน เฮ้ย เฮ้ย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  เก่งแต่เก๋า จะกินข้าเหรอ โอเค แล้วก็ไปซ่ากับซอมบี้ดาวมาแล้ว แล้วก็ เอาเนื้อทิ้งน้ำไป ไว้อะไรให้กับซอมบี้ดาว โอเค ตอนนี้ก็เจอหมูหนึ่งตัว เจอหมูหนึ่งตัวนะครับทุกคน หมู เฮ้ย ไอหมูใจกล้า โอ้โห ใจไม่ มันไม่แน่อะมันไม่แน่อะ โอ้โห ไอหมูตัวนี้ มันฉลาดแฮะ มันหนีลงไปในน้ำเพื่อ โอ้โห คิดว่ามนุษย์โง่มากเลยละหมู มา เดี๋ยวเราต้องหาแกะก่อน ปี ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ อู้แถวแถวนี้น่าจะมีรังผึ้งนะ เห็นดอกไม้อยู่ ถ้าดอกไม้เยอะ เอ้ย ดอกไม้ก็ยังมีอยู่นี่ จะเจอรังผึ้งไหมนะ่ะ ไม่เจอนะทุกคน แถวๆนี้มันก็มีดอกนี่อยู่ แล้วผมไม่รู้ว่ารังผึ้งอยู่ไหน โอเค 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 bye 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 ปึ๊บปึ๊บแถวแถวหนองน้ำนี่น่าจะมีซอมบี้ดาวเป็นฝูงเลยนะเนี่ย ไปไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มา ตอนนี้เราก็จะ ไปตัดต้นไม้กัน ว้าว ตรงนั้นมียูคาลิปตัสอยู่ เราจะทำไงอะปลูกยูคาลิปตัสไม่เป็น ไม่เป็น เออ ดีมัน มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมไอ้ต้นไม้นี่มันขวางแน่ๆเลย ไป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  อ๋อได้ก็ได้ไม้มาเยอะเลย เดี๋ยวก็ต้องตามหาหิน จริงๆหินมันก็อยู่ใต้น้ำแต่มันขุดช้า แต่ฉันไม่ได้จะยอมแพ้ทุกคน ผมไม่ได้จะยอมแพ้ ผมจะไปแบบ ไปเอาหินนะทุกคน ไปหาหิน นั่นไง พูดคำว่าหิน แล้วก็เจอคำว่าก็เจอหินทันทีเลย ไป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 อุ้ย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  ปั๊บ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 ขุดหินเร็วมากเลย จะเป็น cobblestone
เอามา
ปุ๊บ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  แล้วก็เอาปุ๊บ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 โอเค ได้ไม้มาประมาณเฮ้ย เจอถ่านหินเลย โอ้ดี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 เอาไปทำท็อตเลย ไปทำท็อตเอาไปทำท็อต แล้วก็เอาหิน โชคร้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันมีซอมบี้นี่แถวๆนี้ มันขุดถ่านหินไปก่อน ผมกลัวมันจะมืดมากๆเลย ผมยังไม่ได้ฆ่าแกะสักตัวเดียวเลย มา มา เราจะตั้งถิ่นตรงนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะแบบวางกล่องคราฟไว้ก่อน ปุ๊บ แล้วก็ เข้าสู่ยุคหินอย่างเป็นทางการ ปั๊บ ได้แล้ว แล้วเราก็ขุดหินด้วย pickaxe
เป็นแบบนี้
เสียงแม่ผม ไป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 โอเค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 มา เฮ้ยปุ๊บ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  โอเค นิ้วผมบังกล้องอยู่นิดนึง ขุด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  ขุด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  ขุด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  ขุด เสร็จสักที เย้ขุดเสร็จสักที เอาซอมบี้มาให้ฉันกังวล What the fuck มา แล้วก็ได้ไม้มา แล้วก็คราฟขวานหิน ได้ขวานหินมาแล้วทุกคน สิ่งที่สำคัญนะฮะ ไม่แพ้กับขวานหินเลยก็คือ งั้นเอา ผมจะเลือกอะไรดี ระหว่างพวกอะไรนี้ ผมไม่เลือกเลยสักอันเดียว ขุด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 เอ้ย หรือเพราะว่าผมใช้ผิดวะ โอเค ใช้ถูกแหละ ก่อนอื่นเราก็ต้องขุดถ่านหิน โอ้ my god ยุงลายงั้นเหรอ เฮ้ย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 เกือบตีโดนแล้ว เย่แกมากัดฉันตอนถ่ายคลิปไม่ได้หรอกเฮ้ย แกจะกัดฉันก็ผ่านศพฉันไปก่อนเถอะ โอเค ขุด pick <laughs> ใช้ pickaxe ขุดช้ามากเลย สงสัย pickaxe นี่มันเก่าแล้ว ต้องใช้ pickaxe นี่สิ ถึงจะไม่เก่า ไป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  มาฮ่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 า ถ่านหินเป็นพันก้อน ถ่านหินเป็นพันก้อนเลย โอ้ my god โอ้ดีนะมันไม่กัด โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหตบได้ตัวหนึ่งเลย ตบได้ตัวหนึ่งฮะตบยุงลายได้ตัวหนึ่ง สวัสดีเจ้ายุงน้อย โอเค นี่นี่นี่ โอเค
ต้องไปล้างมือนะเนี่ย
โอเค อัดคลิปก่อนอ่ะ
ต้องไปล้างมือ
เอาออกให้หน่อย โอเค ก็มีปัญหานะคะ เมื่อกี้ผมถึง ตบยุงไปตัวหนึ่งนะ ก็ ตบได้สักทีสำเร็จวิชาตบยุงเรียบร้อยแล้ว เออ พอดีมันเย็นนะคะทุกคน แล้วผมจะทำไงดีเนี่ย <laughs> โอ้ย หาแกไม่เจอด้วยบักค่าเอ้ย หาแกไม่เจอเลยเรา โห โอ้โห ถ่ายคลิปเปิดหน้าแบบนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ <laughs> เอีย อืออืออือ มืดนะเนี่ย ใกล้มืดแล้ว มันต้องจะมี monster แน่นอน ฉันขอหาขนแกะแค่3ขน แค่ขอฆ่าได้แค่3ตัวก็พอและแกะ3ตัว เนี่ยมันมืดค่ำแล้วบักคาบัวมึงเออ เวเอ้ย วันนั้นจะเป็น เอ้ย ตรงนี้เป็นบ่อลาวาทุกคน อ้าว อ้าวซวยแล้วผม ซวยแล้วทุกคน ซอมบี้มาแล้ว เอ้ย เอ้ย โอ้ย ผมว่าผมตายแน่เลย ผมจะอยู่ให้แบบไม่ตายนะโอ้ได้เนื้อซอมบี้มา ช่วยกันลุมนักใช่ไหม ขอใช้ขวานก่อน เอ้ย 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 โอเค ตอนนี้ก็มืดมากแล้ว โอ้เดี๋ยวโดนน้องเขียวอ้อแมนใส่อีก เขาบอกว่าอยู่ที่แสงสว่างแล้ว monster จะไม่เข้าใกล้เรา แสดงว่าเราก็ต้อง ลืมกล่องคราฟด้วยใช่ไหมเนี่ย คราฟกล่องคราฟใหม่ดีกว่า บ้องจังเลย ทำไมผมบ้องอย่างนี้ บ้องคือบ้องคือโล อ้าว ผมก็เอากลับกล่องคราฟกลับบ้านมาแล้วนี่หว่า แล้วผมจะตั้งไว้สองอันถูกไหมหรือว่าเป็นการตกแต่งแบบขั้นสูงแล้วกันนะ มาเราจะตั้งถิ่นฐานสร้างบ้านอยู่ตรงนี้แหละ ซอมบี้มันจะได้ไม่เข้ามา เออ เอ้ย ถือว่าเป็นกล่องคราฟสำรองแล้วกันนะ ขุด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  โอเค ตอนนี้เราก็กล่องคราฟสำรองไปทิ้ง ดีไหม ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวก็โดนน้องเขียวอ้อแม่นใส่ซะอีก มา ตอนนี้ใต้ลาวา ตอนนี้ใต้ลาวาใช่ไหมฮะ อ้า เจ็บเจ็บเจ็บ อะ เฮ้ย ลำบากแท้ ขอปิดคลิปเอาเพียงเท่านี้แล้วกัน เฮ้ย